ใช้ประโยชน์ในที่สปก.ได้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติหนึ่งเป็นเกษตรกรสองมีฐานะยากจนอันนั้นคือประเด็นทางด้านเกษตรที่ใช้เพื่อเกษตรกรรมจะเป็นฐานะยากจนอาจารย์จะเน้นสปก.ในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ได้สิทธิสปก.เนี่ยสามารถเข้าไปทำกินได้ตามกฎตามระเบียบต้องไปยื่นใบสมัครต้องไปยื่นข้อเสนอที่สปก.ในแต่ละพื้นที่เขาจะมีสำนักงานสปก.จังหวัดอยู่แล้วเมื่อเข้าไปทำกินแล้วเนี่ยจะโอนจะขายได้ไหมจะโอนได้โอนให้ทายาททายาทที่จะโอนไปต้องเป็นทายาทที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วมีคุณสมบัติตรงตามที่กฎหมายสปก.กำหนด จะขายเปลี่ยนมือไม่ได้หลักการที่สปก.จะขายเปลี่ยนมือไม่ได้สมมตินายกเป็นเกษตรกร ได้สิทธิ์ในที่สปก.ทำมาหากินในที่สปก.จะขายก็ขายให้นายขอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ถ้านายกเป็นเกษตรกรได้รับสิทธิ์จากสปก.แล้วจะโอนให้ลูกที่ชอบด้วยกฎหมาย ได้แต่ลูกนั้นต้องมีคุณสมบัติ หนึ่งเป็นทำอาชีพเกษตรกรแล้วก็มีฐานะยากจนแบบเนี้ยโอนได้โอนสิทธิ์กันได้แต่ขายเปลี่ยนมือไม่ได้